หลังจากที่มีข่าวนะว่าอาร์เซนอลเนี่ยต้องการจะดึงมาดูเอเก้ไปร่วมทีมนะด้วยต้องการที่จะเป็นตัว support ให้กับบุกโยซาก้ารายงานล่าสุดนะจากหลายสื่อเลยนะครับผมจากแอตติกยูเคจากเทเลกราฟนะเป็นเจคอบฟาบิโซโรมาโน่นะครับผมสกายเยอรมนีก็มานะมีการบอกว่าตอนนี้อาร์เซนอลให้ความสนใจที่จะดึงนะครับผมโนนี่มาดูเอเก้ไปร่วมทีมแล้วนะตอนนี้เนี่ยแมตต์ลอบอกว่ายังไม่รู้นะว่าราคาเท่าไหร่นะครับผมพอแมตต์ลอบอกไม่รู้ราคาเท่าไหร่เบนเจคอบบอกเลยนะโอ้โห45บวกโบนัสนี่เชลซีก็พร้อมปล่อยแล้วนะครับผมและลือไปกว่านั้นอีกฟอเรียเพชรเบิร์กของสกายเยอรมนีบอกว่าตอนนี้อาร์เซนอลได้มีการยื่นซื้อโนนี่มาดูเอเก้แล้วเรียบร้อยด้วยนะมีการพูดถึงกันอยู่นะครับผมแต่ตอนนี้ อย่างที่บอกนะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยอาร์เซนอลนะจะเข้ามายื่นซื้อนะครับผมโนนี่มาดูเอเก้จริงจังแค่ไหนด้วยนะฝั่งเชลซีเนี่ยถ้าได้เงินจากการขายมาดูเอเก้เนี่ยแน่นอนเล็งอยู่แล้วว่าจะไปซื้อปีกใหม่หรือไม่ก็กองหน้าอีกสักคนนึงอะไรประมาณนี้น่าจะเป็นแบบนั้นด้วยนะเอาเพราะฉะนั้นจับตาดูต่อไปแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยมาดูเอเก้นะจะได้ย้ายอยู่ที่อาร์เซนอลหรือเปล่ารอติดตามกันนะครับ